สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน คลิปนี้ถ่ายทำเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มกราคมที่เขตวัมแลนด์ ชนบทเล็กๆ ในเมืองสวีเดนค่ะ ไม่มีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าบ้านไหนที่เขาสะดวกเขาจะซื้อดอกไม้ไฟแล้วไปขออนุญาต เอ่อ ที่ทำการอำเภอเพื่อที่จะจุดดอกไม้ไฟ เราก็เลยได้เก็บบรรยากาศสวยงามเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ชมค่ะ กำลังดูดอกไม้เพลินๆค่ะทุกคน สามีเรียกเธอมาดูอะไรมันแปลกมากเลย
Okay, have someone buy it too.
มี โคมไฟค่ะลอยอยู่บนถนนแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่เขาซื้อมาจุดแล้วไม่รู้ว่าต้องปล่อยให้มันมีไอ
อืม
ของควันไฟขึ้นไปทำให้โคม
When do do wait on that
ไฟลอยได้ค่ะ
we fire under and they will fly.
ทุกคน ก็ลอยมาตกในใจกลางตัวเมืองเลยนะคะ
Yeah.
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเขา จะลอยขึ้น
Yeah, and if go to the house is burn.
ไปบนอากาศ ทีแรกก็ เอ่อกังวลเหมือนกันค่ะ เพราะข้างหน้า คือ
Ah, them running.
ปั๊มน้ำมันค่ะ ลอยไปแล้ว ก็หวังว่าจะไม่ตกบนบ้านเรือนของคนนะคะ เพราะฝรั่งไม่รู้จักโคมลอยจ้า ส่วนเช้าวันที่หนึ่ง มนุษย์ทำงานแบบเราก็ไปทำงานค่ะ ที่นี่คือสถานีหมี่เส้นชายแดนประเทศนอร์เวย์ ที่จะนั่งรถไฟไปอีก หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ เราเป็นคนสวีเดนที่ทำงานในนอร์เวย์นะคะ ก็จะเดินทางแบบนี้ทุกวัน สามีขับรถยนต์จากสวีเดนที่บ้าน หกสิบ กิโลมาส่งที่สถานีรถไฟค่ะ แล้วเราก็นั่งรถต่อไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลถึงที่ทำงานค่ะ ใช้ระยะเวลาการเดินทาง สองชั่วโมงครึ่งตอนเช้าและ สองชั่วโมงครึ่งตอนกลับค่ะ วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ มีไข้นิดหน่อย วันที่หนึ่งมกราคมค่ะ เตรียมขนมมาแจกเพื่อนๆที่ทำงานด้วยค่ะ เป็นช็อกโกแลตขาวที่มี ไส้ถั่ว ใครเคยกินบ้างคะ มาจากประเทศอะไรอะ ดูแล้วมาจากประเทศเนปาลนะคะ อร่อยมาก มีฮาลาลด้วยค่ะ ป้าก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ สายตา นี่ เดี๋ยวซื้อไปฝากพี่ๆน้องๆที่เมืองไทยด้วยนะคะ ใครเจอมาดามบ้านนาสวีเดนตรงไหนเรียกนะ เป็นช็อกโกแลตขาวไส้ถั่ว ชอบมากเลยค่ะ รถไฟใกล้จะมาถึงที่สถานีแล้วค่ะ แต่ดูเสียงทุกคน จามจนจมูกแดงน้ำตาไหลไปหมดเลยอะ ไหวไหมเราวันนี้ เฮ้ย ลงรถไฟมาเจอพี่พรสาวโคราชค่ะ ไม่สบายดูอะโอ้วันเนี่ย เอ๊ะ มาเจอพี่พรอีกแล้วนะคะ
เชื่อไหมวันที่บ้านเรา
มาเจอพี่พรค่ะ นู่น ไปแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคนที่ติดตามวันอยู่ก็คือสาวไทยที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย วันไม่ค่อยรู้จักใครค่ะ พอได้มีโอกาสได้รู้จักพี่พร วันได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงไทยในนอร์เวย์แบบ <tsk> เยอะมาก แล้วเป็นเคส เป็นเคสที่เราควรจะรู้แล้วเราก็ควรจะศึกษาเอาไว้นะคะ ถ้าวันเจอพี่พรอีกวันไหน วันจะให้พี่พรเล่าให้ฟังค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้วันไปทำงานก่อนค่ะ พบกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ คลิปนี้ถ่ายทำวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ เป็นวันหยุดของประเทศนอร์เวย์ ทางยุโรปจะให้ความสำคัญกับวันหยุดค่ะ นั่นก็คืออยากให้ทุกคนได้อยู่กับครอบครัว ทุกอย่างก็จะเงียบสงบแบบนี้นะคะ ห้างร้าน สำนักงานหน่วยงานต่างๆจะหยุดค่ะ ยกเว้นงานที่จำเป็นจะต้องทำ ส่วนดิฉันทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ ก็คือจำเป็นจะต้องทำก็จะต้องมาทำ โดยที่จ่ายค่าแรงหนึ่งเท่าค่ะ นี่คือบรรยากาศในวันปีใหม่ ก็จะเงียบสงบแบบนี้ ไม่มีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่เหมือนประเทศไทยของเรานะคะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอใครเราจะเอาช็อกโกแลตขาวให้เพื่อน แล้วก็จะพูดคำว่า Godt nytt år เป็นภาษานอร์เวย์ แปลว่าสวัสดีปีใหม่นะ รอชมนะคะ เราจะเจอใคร เดี๋ยวเจอแขกเจอลูกค้าก็จะให้เลยนะ เอาเอาเราลองมาลุ้นกัน ว่าเราจะเจอใครเนาะ เตรียมช็อกโกแลตก่อน พร้อมกับ <laughs> อาการหวัด เราจะเจอใคร ใครอยู่ที่ reception ไปดูกันค่ะ Godt nytt år!
Alt bra?
Ja, for deg!
Thank you! Tusen takk! Tusen takk!
Bare hyggelig! ก็เดินแจกช็อกโกแลตให้เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสถ่ายไว้ก่อนหลังจากวันนี้นะคะ ที่ที่คลิปออกอากาศเราจะมีวันหยุด สี่ วัน ทำงานอีก ห้า วัน แล้วก็จะบินกลับประเทศไทยแล้วจ้า ก็สวัสดีวันปีใหม่ พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ บรรยากาศตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด เราก็เลยทำงานไม่เต็มวัน แต่ก็จ่ายเต็มวันนะคะทุกคน บรรยากาศประมาณ ห้าโมงเย็นกลับบ้านแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ ตอนนี้ที่ทำคลิปนะคะ บรรยากาศ สี่โมงเย็นค่ะ วันนี้เลิกเร็วจ้า ตรงนี้ก็คือใจกลางเมืองหลวงออสโล ประเทศนอร์เวย์ ตรงสถานีรถไฟเลยค่ะ ใครที่เห็นภาพนี้บรรยากาศแบบนี้มีโอกาสมาเที่ยวนอร์เวย์ก็คือจะเจอดิฉันแน่นอนตอนเย็นและตอนเช้า เดินขึ้นรถไฟมาต่อรถเมล์ไปที่ทำงานแบบนี้ทุกวันค่ะ ในเมืองหลวงแบบนี้ผู้คนจะพลุกพล่านก็จะเป็นคนที่เข้ามาทำงานนะคะ ก็จะมีหลายคนที่ใช้การเดินทาง ไปพักหรือมีบ้านอยู่ห่างจากเมืองหลวงเช่นเดียวกันกับดิฉันค่ะ เพราะว่าออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์เป็นเมืองหลวงที่มีอัตราค่าครองชีพสูง เคยติดอันดับหนึ่งของโลกหลายปีด้วยกันนะคะ ก็คือของกินของใช้ที่พักอาศัยแพงมาก ถ้าเราเป็นคนไทยอยากจะมาอยู่อาศัยสักหนึ่งเดือน ควรจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทสำหรับค่าที่พักอย่างเดียวนะคะ บวกกับค่ากิน ซึ่งอาหารก็จะมีราคาแตกต่างกันไปค่ะ ว่าจะอยู่แบบประหยัดหรืออยู่แบบไหน ก็เลือกได้ แต่ค่าที่อยู่อาศัย ประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถไฟมีเวลาสัก ห้า นาทีก็จะแวะมาเก็บภาพดอกไม้สวยๆ ในร้านดอกไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในสถานีรถไฟเลยนะคะ ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ วันนี้เลิกเร็ว หนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ สี่โมงเย็น วันนี้ดีมากเลย มีแสงสว่างนิดนึง เรามาถึงรถไฟแล้วค่ะทุกคน นั่งรถไฟกลับไปถึงสถานีปลายทางสามีมารอรับจ้า นั่งรถไฟไปอีก หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ บางวันก็มีปัญหานิดหน่อยค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน มาดูเมนู ส่วนอาการตอนนี้ พึ่งยาแก้ไข้ไปก่อนค่ะ พร้อมกับอาหารเมนูการกินคือล้างตู้เย็น คือเคลียร์ของในตู้เย็นให้หมดก่อนค่ะทุกคน เอ่อ ให้มาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่อยู่หลายหลายวันช่วงที่เรากลับเมืองไทยนะคะ ส่วนวันไหนที่วันแบบรีบมากแล้วไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็ฝากรับชมคลิปไฮไลท์ คลิปเก็บเห็ดของปีที่แล้วก่อนที่วันจะลบ เอ่อ คลิปทิ้งเพื่อรอฤดูกาลหน้าค่ะทุกคนก็ชมไฮไลท์ ก็คลิปเก่าเอามาตัดตัดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราไปดูเมนูกันดีกว่ากินอะไรตอนเย็น ของเหลือวันนี้นะคะทุกคนนี่ตำซั่วขนมจีน ขนมจีนมีติดตู้เย็นติดติดบ้านติดบ้านอยู่แล้วค่ะตำซั่วใส่หน่อไม้ฝรั่งด้วยค่ะทุกคน แม่แม่เคยเจอไหมคะแล้วก็หมูย่างค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เมนูง่ายๆ เอาตัวรอดไปเป็นวันๆไปค่ะช่วงนี้ คุณสามีก็เป็นห่วงว่าเราจะกินได้หรือเปล่า ถ้า อ่าของในตู้เย็นมีอะไรบ้างขาดอะไรเธอก็ซื้อมานะ แต่ว่าเรา ไม่มีเวลาซื้อเลยค่ะทุกคน ก็เป็นแบบนี้ไปนะคะตำซั่วขนมจีน กินกับหมูย่างค่ะ มาค่ะแม่ๆ กินดูซิว่ามันจะ หายป่วยไหม โอ้ย กินก้านซาลารี่นะคะ ชอบมากเลย กินด้วยต้องลอกออกด้วย พรุ่งนี้ไปทำงานต่ออีกหนึ่งวันค่ะ กิน เสร็จอาบน้ำ นั่งพักผ่อนดูนู่นดูนี่ อัปเดตข่าวที่เมืองไทย กินยานอน อาบน้ำกินยานอน พรุ่งนี้ตื่น ตีสามครึ่งค่ะ ตอนนี้ตารางรถไฟมันไม่สะดวก มีการปรับเข้ากับช่วงหน้าหนาวค่ะ ซึ่งมันไม่อำนวยความสะดวกกับเวลา ไปทำงานของเราก็เลย ต้องตื่นเช้า ผิดปกติ <laughs> เกินกว่าปกติ แล้วก็มีเวลาหนึ่งชั่วโมง พรุ่งนี้ตอนเช้าพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม อืม
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน